Hello everyone, English with Teacher Sherry English Bright. Today we are going to learn about how to pronounce the vocabularies that relate to this word emotion. สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษกับครูเชอรี่วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องวิธีการออกเสียงคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำนี้เลยค่ะ Emotion นะคะ หรือในภาษาไทยแปลว่า อารมณ์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เชอรี่ขอบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเชอรี่ได้โพสต์คำศัพท์เหล่านี้นะคะ ลงใน Facebook Fanpage ของเชอรี่ที่มีชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เชอรี่ ดอท english bright ไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะติดตามเพจรับทราบความรู้ดีๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ทางการฟังพูดอ่านเขียนคำศัพท์ ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษต่างๆนะคะ หรืออยากจะคุยกับเชอรี่เรื่องภาษาอังกฤษก็ได้ เชิญกดไลค์ได้เลยนะคะ เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันสักทีนะคะเชอรี่นะคะ ถ้าบอกก่อนนะคะ แนะนำเลยว่าถ้าเกิดว่าสถานที่ของคุณอำนวยนะคะ หรือว่าคุณไม่เขินอายนะ ให้เปล่งเสียงออกมาตามเชอรี่ได้เลยนะคะ เชอรี่จะพยายามออกเสียงช้าๆ ชัดๆนะคะ คำแรกค่ะ คำนี้พิเศษหน่อย ตัว H เห็นไหมคะ H นะคะ ไม่ออกเสียงนะคะ อ่านว่า exhausted exhausted แปลว่าเหนื่อยมากนะคะ คำต่อไปค่ะ confused confused สับสน ecstatic ecstatic ปลาบปลื้มใจ guilty guilty รู้สึกผิด suspicious suspicious ระแวง angry angry โกรธ hysterical hysterical ขำมาก กลัวมาก หรือเสียใจมากค่ะ frustrated frustrated อึดอัดใจ sad sad เสียใจ confident confident มั่นใจ คำต่อไปนะคะ เซตที่สองนะคะ embarrassed embarrassed เขินอาย happy happy มีความสุข mischievous mischievous ซุกซน disgusted disgusted สะอิดสะเอียน frightened frightened สยอง Enraged, enraged โกรธมากโกรธจัด Ashamed, ashamed ละอายใจ Cautious, cautious ระมัดระวัง Smug, smug พอใจในตัวเอง Depressed, depressed หดหู่ ต่อไปเซตที่สามนะคะ คำแรกค่ะ Overwhelmed, overwhelmed ท่วมท้น Hopeful, hopeful มีความหวัง Lonely, lonely เหงา Love struck, love struck เพ้อรัก Jealous, jealous อิจฉา Bored, bored เบื่อ Surprised, surprised ประหลาดใจ Anxious, anxious กังวล Shocked, shocked ตกใจ Shy, shy แปลว่าอาย จบไปแล้วค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ หรือว่ากดไลค์นะคะ กด subscribe หรือว่าจะมาเยี่ยมชม Facebook ของเชอรี่ได้นะคะ วันนี้เชอรี่ไปก่อนนะคะ อย่าลืมทบทวนนะคะ และออกเสียงบ่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ